คำสัญญานั่น จะเป็นแค่ความฝันจริงๆอย่างนั้นหรือ เพราะว่าข้าเองก็ไม่เคยนึกออกได้เลย ถึงหน้าตาของเขา เขาน่าจะเป็นท่านเซียนที่เจ้าตามหามาตลอดนะ
นางคือคนที่ซีอินข้าต้องปกป้อง
ท่านเซียน เซียนอย่างเขาเยอะไปซะทุกอย่างซ้ำยังชอบเงินมากด้วยขี้งกหรือไม่จริง
เรื่องราคามันก็พูดยากอยู่ห้าพันเหรียญถูกมากแล้วนะ
คนที่เขาเป็นเซียนต้องไม่ใช้เงินจริงไหมข้าคิดว่าพวกเซียนเขาไม่ชอบเงินโอ้ย
อ๋อเจ้าเป็นอะไรไหม
อะไรกันเนาะ
กับปัญหานี้แล้วสำหรับคนที่ใช้เงินเป็นว่าเล่นอย่างเจ้าไม่รู้จักความยากลำบากบนโลกมนุษย์อย่างคุณหนูหลิวผู้สูงศักดิ์
มันซับซ้อนไป
นี่เจ้าเห็นข้าเป็นนักแสดงแลกเงินเหรอ
ท่านลุงอย่าเขินหน้า ดูแล้วเจ้าเองก็ช่วยข้าคิดหาวิธีอยู่ตลอดเช่นนั้นข้าจะให้เงินเจ้าเพิ่มอีกห้าพันเหรียญแล้วกัน
งดงามหรือไม่
อืม
ว่ามาเลยสิ
อะไรนะ
ก็แค่ให้เจ้าดูเท่านั้นแหละอย่างไรข้าก็ต้องการเงินอยู่แล้ว
จริงด้วย
โลกมนุษย์นี้ ข้าไปมาทั่วแคว้น เป็นเหมือนดั่งเงา ที่มิได้ทิ้งร่องรอยอันใดไว้ แต่ข้าก็ได้เจอกับเจ้า เจ้าและหลิวเซาได้สืบทอดความแค้นของเทพทั้งสอง จึงทำให้พลังวิญญาณของพวกเจ้าหักล้างกันเองทำร้ายกันและกัน อาจารย์คิดจะใช้ผู้บริสุทธิ์เป็นเครื่องสังเวยไม่สู้ว่าเริ่มลงมือจากศิษย์เสียก่อนดีกว่ามันผิดมาตั้งแต่ห้าหมื่นปีก่อนแล้วหรือเจ้าอยากให้หลิวเซาเป็นเหมือนเย่าหลิง
พวกเจ้าบงการความเป็นตายของพวกเรามิได้เป็นเพราะความถูกผิดแต่เป็นเพราะผลประโยชน์
เพราะเป็นมนุษย์จึงสมควรตายอย่างนั้นเหรอมนุษย์เองก็ต้องมีสิ่งที่ต้องปกป้องเช่นกัน คนที่ต้องการจะปกป้องหลิวเซา
โลลี
เจ้าสืบทอดพลังเวทเย่าหลิง ในโลกมนุษย์นี้เจ้าต้องรับผิดชอบส่วนหนึ่ง
สิ่งที่เจ้าทำไม่ได้ข้าจะทำแทนเจ้าเอง สิ่งที่เจ้าเคยรู้สึกพลาดผิดไปข้าจะทำมันให้สำเร็จแทนเจ้าสรรพชีวิตในสามโลกนี้ข้าจะปกป้องแทนเจ้าเอง
หลิวเซา ขอแค่เจ้าหันกลับมา เจ้าก็จะมองเห็นข้า
บทเพลงแห่งจันทรา